ช่วงนี้ก็เดินตระเวนหางาน ยังไม่ได้สักทีเลย ที่เขาจะรับเข้าทำงาน อายุก็เยอะแล้วฮะ 39 วุฒิการศึกษาก็แค่ม.6 กศน. ความรู้แทบไม่มีเลย ที่ผ่านมาก็ เป็นนักดนตรีมา งานอย่างอื่นก็ ไม่ค่อยได้ไปทำเท่าไหร่ ก็จะมี อ๋อใช่ อาชีพที่ผ่านมาก็เป็นยามฮะ เฝ้าตามรีสอร์ท เฝ้าตามโรงเรียนอะไรแบบนี้ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้ว ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็มืดแปดด้านไม่รู้จะไปทำอะไร ตกงานมา 3-4 เดือนแล้วเนี่ย โควิดรอบ 3 ก่อนหน้าก็ไปเป็น พนักงานเป็นลูกจ้างใน ฟาร์มแห่งหนึ่งนะฮะ ก็เป็นพนักงานบริการให้เขา โควิดเขาก็เลยปิดไป ตอนนี้ก็ไป สมัครยามไว้หลายที่ แต่ยังไม่เรียกสักที่ ได้อยู่อะได้ไปสมัคร แต่ยังไม่ได้งาน โอ้ยแดดร้อน ขอตัวกันแล้วกันนะครับ